แต่เขา เหมา พออยู่โอ้คุณเนาะ
เต็มใหญ่ แต่ว่ามันขาดมันขาดอย่างหนึ่งดิ
ขายช้างอีก
ขาดต้มดิ
แหม
ต้มไม่ถั่วเดียวอยู่พุ่น
ตอนนั้นเขาตั้งมาแต่เฮิงแล้ว
เอาเพิ่งเรื่อง เอาที่มาเอาที่
ยกความยกเขาบน เอายกความเลย
ครับ น้องมันจะเข้า
ไปไป
นะ เอาแล้วนะ ต้องหาแล้ว
เอาไปไม่ว่า
เอาบุกินบ่ เอา
เอามึงเงียนไปเด้อ แต่คนนี้จะเอาตอนนั้นตอนนี้ก็มึงเงียนให้เล่า หรือว่าเอาเบียร์เพียพุ่นละเอาเหล้าก็เงียนให้เพียพุ่นเขาจะไปเอาเขามาให้
อยากแล้วถามน้องใครอยากอย่างนี้ ยังนุ่ม
ต้มบ่
อืม
บ่นัว
อย่างอ่อน ว่าประเดกบ่ได้บ่ได้ระดับ
มันใส่ไปแล้ว
ไอ้ไปใส่น้ำแปะ
บ่แค่ลวกน้ำน้ำปลาแดกไหน
เออหาคาโลเยอะนะไม่อยู่
เขาลวกน้ำปลาแดก พอได้ไปเฮ็ดกินแล้ว
เอาเลยไปใส่นี่
เออแต่เฮาบ่ได้ใส่
ใส่น้ำปลาไปนัว
เออ
นี่มันน้ำปลา
พวกข้าวปรุงอย่างนั้นก็ลวกน้ำปลาแดกเรียบร้อยแล้ว จังบ่ เป็นบ่บ่เฒ่า อืมน้ำปลาแดกเขาลวก
เอาเลยไปใส่
เฮาบ่ได้ใส่ มันอ่อน
อ่อน
เป็นบ่ลุง
โอ้ยใส่น้ำแดงก็ใส่เกลือแค่นี้แล้วนึง
เออเอ็ดบอกแฮกขึ้นเนี่ย
ใส่เนาะ
น้ำปลาใส่หลายปนเลยนี่
แม่น
มันบ่ไปเอามา
น้ำปลามันคือน้ำปลาแดกเฮาดอก
คันบ่นัวกินกับบ่อยากอิ่มนะ
แม่น
คันของนัวๆกินแล้วเดี๋ยวคือว่าอิ่มกัน
ของนัวกินน้อยน้อยหนึ่งอิ่ม
บ่รู้อีหลีแม่นแม่นบ่เถียง
เอาว่าบ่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 
อืม
เบียร์เอาดอกเบียร์
อืมว่าแต่เราหัว
มึงบ่ได้หัวแม่น
ไม่เข้าหัว
จะกินหรือบ่
โอ้
มันต้องไป
เออเออ
อ่าสมา
ตัวนี้ใจมันคนลงหา ตัวนี้มันมีน้ำปลาแดก
แม่น
มันต้องไป ไปใส่กับหัวบ่เนี่ย
ไปเลย
ยัง
นี่นี่
ไปเลยนี่คนเดียวอยู่นี่
สายแต่ว่าตอนนี้เขาเอามานี่
เรื่องมันขาดยังฮะ
ขาดแปลกเนี่ยว่า
ขาดปลาแดก
ปลาแดกอยู่ว่ะโอ้
โอ้ย
ใส่น้ำปลา
อันนี้
มันบ่นัว
ลุงบอกมาพี่ป้าหลดปุ่น
ตอนนี้เขาใส่น้ำแดงมาตัวนี้เดี๋ยว
เงินบ่ เขาปั๊บหรอ อันเอาน้ำตรันมาใส่คือลุงเอาอันแม่นบ่
เอาละ
เอากันเนี่ย
มันมากับพี่ใจเลย
เอาไปที่ไหน
อันนี้มันมากับพี่ใจไปตี
บ่ได้
อยู่ไกลกันนี้
อ๋อ
ยังยังแต่เพิ่นก่อนไปเอากับพี่ใจไปดิ ไว้ดีกว่า
ใส่เก็บปั๊บ แต่แล้วใส่แล้วก็ตั้งเนี้ย เดี๋ยว
หิวนอนกินเบี้ยง
เออเนี่ย
นี่ตัวซอย
คนหิวนอนกินยังมา
มันเป็นเครื่องใน ตักไปให้ไหม
โอ้เอาด้วยป่ะ มันมืดครับ
เออสวยแล้ว
ลาไปที่ตอนใหญ่ๆท้ายเลย
ใช่ครับ
แบ่งเอาบ่เอาอยู่บ่ เอาบ่
ตอนนี้จะได้
ว่าแบงเอาที่ว่า
ไหวบ่
ลากไปผ่านมา
บ่เป็นหยัง
อยู่บ้านเผาแบ่งไว้
ถ่ายรูป
เอาพอละ
ต่ออยากตายเบิ้ล
ต้อง YouTube ได้เนี่ย
ว่าลง
ต้อง YouTube YouTube นี่มันจะเห็นเห็นทุกคนเลย
เออจังคอยไปพูด
แต่ก็มาให้อายขนาดนั้น
นั่นแหละของหมักเนาะ นั่นแหละตัดข้าวตัดข้าว
หอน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 
พุ่นมันเลียนอยู่ทางพุ่น
กระเตากระเตาได้อ๋อง
เอาเอามาเนี่ยพวกจองนะอู้ลายลายลายพวกนี้เอาแต่จองมากินขนาดนั้นแหละ
มันตายได้เลยฮะเอาเมื่อไปได้บริษัทใจได้กับตัวนี้
กินดูได้บ่
หวาน
กินอย่างเดียว
ฮะ
กิน เอาโล
เอา
บ่ได้
บ่มีเรื่องจัง
สุดเด็
วิ่งก่อนเลย
ว่าไม่จะได้ยุ่นหัน
บัวตรีกินน้ำตรีกินน้
น้ำมามา อ่านจ้ะ มาอยู่ฝากมา มากินจ้อย
ขาเคียงขาเคียงพี่น้อง
เอาบ่ส่งเนี่ย เพิ่นมันป่วยเพิ่นเอา มันป่วยเพิ่นเอากระแลมมากินวัดสี่หาก่อนเพิ่นจะเศร้า
โอ้โห
แบบใด
เราตรงโต๊ะตังเลย
ยัดบอกลุงเหรอนะแบบใด น่ะบ่ฮู้ซ้ำแบบแดงหรือแบบขาว ตัวแดงก็มีตัวขาวก็มีเนาะนี่เนาะ
เอากำลังแล้วนะครับ
กำลังบ่
กำลังแล้วหันหันว่าครับ
แสด เสียสิบเอ็ดโตได้นี่
นี่เคยไหม
บ่จนให้นางคอเงียง
เคยไหมมาหอดคือประจังกับผ้าลุย
ออดออดจอม
บ่ได้กินบ่ได้กิน
บ่กินจะได้หาว่าจะสั่งให้หยัง
ขอจองให้เจ้า
แหม มันบ่งามได้เนาะ
ลุงลุงจะว่า